ถ้าไม่มีบุญสัมพันธ์หรือบุญน้อยหรือกรรมหนักๆเนี่ยอาจจะไม่ถูกนะ อาจารย์ถึงบอกว่าบางครั้งท่านก็ให้สามตัวตรงไม่ได้ แต่นานๆก็จะมีบ้างนั่นแหละท่านก็ให้อยู่นะ ไม่ต้องว่าถึงท่านหรอกเนี่ยสามพระหน่อนี่แอร์ไข่เนี่ยออกเมื่อเดือนที่แล้วนี่บอกถูกเลขสามตัวนะ อ่าทางฝั่งโขงนะเลขสามตัวนะ หกสี่หนึ่งอะไรสักอย่างนี่แหละ นะครับ ได้สามตัวนี่แอร์ไข่เป็นคนบอกเองเนี่ยเนี่ยชุดสีเขียวเนี่ย ลูกสาวอาจารย์เองนะแอร์ไข่นะมาบอกอาจารย์ว่าหนูเป็นคนบอกเองค่ะพ่อนะ เออไม่ต้องถึงองค์ปู่หรอกไม่ต้องถึงองค์เทพใหญ่ๆหรอกเอาองค์เทพน้อยนี่แหละเขายังโดนบันดาลได้ เขาทำได้หมดแหละนะครับขอให้เรามีบุญสัมพันธ์กัน เคยได้ช่วยเหลือกันมาแต่ปางก่อนชาติปางก่อนนะ เออนั่นแหละครับให้ทำตามที่อาจารย์ว่า แปลงตัวเลขให้เป็นนะครับอ่าทำสามสิ่งนี้นะครับคุณจะได้โชคอยู่เรื่อยๆกับอาจารย์นะ หากได้โชคแล้วนะครับอย่าลืมแบ่ง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ไปทำบุญนะครับ อ่าไปทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานช่วยเหลือคนทุกข์คนยากคนจนก็แล้วแต่ทำเลย นะทำตามว่านั่นแหละ อ่าหนึ่ง หนึ่งนะครับ เดี๋ยว <laughs> อันนี้ใครที่อยากจะถูกหวยรวยเบอร์นะครับโอ้เดี๋ยวมัน มันร้อนเครื่องร้อนนะเครื่องอาจารย์มันร้อน มันทำได้ ไลฟ์สดได้แป๊บหนึ่งมันก็หลุด อ่ะทวนทั้งนี้หนึ่งแล้วกันนะครับใครที่อยากจะได้โชคกับอาจารย์เนี่ย หนึ่งนะครับ ให้คุณมีอารมณ์ดีตลอดทั้งวันตั้งแต่วันนั้นวันที่เข้านอนนะครับก่อนที่คุณจะกดซื้อ ตามลิงก์ต่างๆเนี่ยตามเว็บไซต์ต่างๆให้คุณมีความสุข สนุกสนานเฮฮาร่าเริงนะครับอย่า ทำตัวเองให้เครียดให้เป็นคนขี้วีนให้เป็นคนขี้หงุดหงิดไม่ได้นะถ้าทำอย่างนั้นคุณไม่มีทางที่จะคุณจะได้โชคนะครับได้โชคนะคุณจะไม่ทางจะโชคดีนะครับ อ่ะอันแรกนะครับก็คือให้มีอารมณ์มีความสุขดีใจ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับวันนั้นนะครับวันนี้คุณจะซื้อแต่ถ้าเราพยายามทำให้เป็นกิจวัตรทุกวันเนี่ยไม่มีด้านลบเข้ามาในชีวิตมีแต่เรื่องราวดีๆมีความสุขสนุกสนานในแต่ละวันนะครับ คุณก็จะเป็นคนที่มีความโชคดีอยู่ตลอดเวลานะอันที่สองอย่าซื้อเพราะความโลภอย่าหวังรวยเพราะว่าการซื้อหวย เด็ดขาดนะครับถ้าคุณคิดอย่างนั้นคุณไม่มีทางถูกหรอก อ่ามันจะไม่ได้เลยนะครับใครก็ตามนะครับที่หวัง ที่จะรวยเพราะซื้อหวยนี่อย่าหวังเลยครับ ยากนะครับ สามครับให้แปลงตัวเลข การแปลงตัวเลขอาจารย์ก็บอกแล้วนะครับว่า อ่าเลขบางครั้งองค์เทพเทวดาท่านจะมาให้แบบสามตัวตรงนะไม่ได้ เพราะอะไรเพราะคนเราบุญกรรมไม่เท่ากันไง ถ้าคนมาดูหนึ่งไลฟ์เนี่ยหนึ่งหมื่นคนอย่างเงี้ย จะถูกกันทั้งหมื่นคนนี้มันเป็นไปไม่ได้ บางคนมีบุญน้อยบางคนกรรมหนัก บางคนมีบุญเยอะ นะครับ นั่นแหละ ท่านนึกบอกว่าให้แปลงตัวเลข การแปลงตัวเลขก็คือเลขหนึ่งอาจจะเป็นเลขเจ็ดนะอ่าเลขสองอาจจะเป็นเลขห้านะ แปลงตัวเลขนะครับ เลขสามคือเลขแปดนะอ่าเลขสี่ไม่แปลงไม่ได้ เลขห้าก็คือเลขสองเลขหกคือเลขเก้าเลขเจ็ดคือเลขหนึ่งเลขแปดคือเลขสามเลขเก้าคือเลขหกนะครับ แปลงเอา ไปแปลงเอา แปลงประมาณนั้นแหละนะครับ เพราะว่า เราก็ ท่านก็บอกว่าท่านให้ไม่ได้ไง ท่านให้แบบสามตัวตรงท่านให้อย่างนั้นไม่ได้ บุญกรรมเราไม่เท่ากันนะครับ เราต้องเข้าใจในส่วนส่วนนี้นะทำไมบางคนไปขอในที่เดียวกันคนหนึ่งได้คนหนึ่งไม่ได้นั่นแหละ คือบุญกรรมมันไม่เท่ากัน อ่าถ้าเราท่านก็ฝืนกรรมของมนุษย์ไม่ได้นะครับ ต้องเข้าใจนะ องค์เทพฝืนกรรมมนุษย์ไม่ได้ เราเข้าใจจุดนี้ให้ได้ก่อนนะครับ อ่ะ โอเค วันพรุ่งนี้อาจารย์จะทำพิธีปลดปล่อยดวงวิญญาณเด็กที่ถูกทำแท้งไปเกิด ใครที่เคยทำแท้งหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำแท้งหรือลูกหลุดก็ตามแต่นะ มาทำพิธีกับอาจารย์ได้เลยนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ ที่ทำพิธีแก้กรรมทำแท้งได้จริง ที่อื่นทำไม่ได้นะครับ อาจารย์บอกได้เลยว่าที่อื่นทำไม่ได้ อ่า ที่อื่นทำไม่ได้ ส่วนมากก็จะเป็นการโกหกเป็นมิจฉาชีพหลอกลวงกันไป ต้มตุ๋นกันไปเนาะ อย่างที่หลายๆคนมามองว่าพิธีกรรมของอาจารย์เป็นพิธีกรรมหลอกลวงนั่นแหละ เพราะว่าไปทำที่อื่นแล้วมันไม่สำลิดผลไง ไปทำที่อื่นแล้ว เด็กเขาไม่โหสิกรรมให้ เขาก็เลยมองว่าพิธีกรรมของอาจารย์น่ะ หลอกลวง เออ หลอกลวงเหมือนกัน นะครับ ทั้งๆที่อาจารย์ไม่ได้หลอกลวงนะ อาจารย์บอกได้เลยว่าพิธีกรรมของอาจารย์ไม่ได้หลอกลวง คนอื่นหลอกลวงก็มันเรื่องของเขานะครับ แต่อาจารย์ไม่ได้หลอกลวง อาจารย์มาช่วยจริงๆ มีหนึ่งเดียวในประเทศไทย